มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บผักกาดป่าครับผมผักกาดป่าอยู่ใน หน้างานนี่แหละมันเกิดขึ้นเอง โอ้ยหลายคักพุ่นเขียวๆนั่นไม่หยังครับมีแต่ผักกาดนี่น่ะ เอาไปคั่นส้มแก้มเรา <laughs> กับแก้ม นี่ครับผักกาดป่า มันคือผักกาดหินบ้านเฮานะครับกินมันก็หินๆคือกันนะครับ เอาไปคั่นส้มแซ่บครับ ผมมาคั่นบ่เป็นหรอกครับลองคั่นเบิ่งเทื่อแรก นี่ยอดงามๆครับ ผมจะเปิดน้ำให้ก่อนบัดเปิดน้ำล้างแล้วนะครับจึงเอามาคั่นเนาะ เพื่อความสะอาด ล้างให้มันสะอาดก่อนเฮามาคั่น แต่ว่าคั่นก็ล้างคือเก่านะครับล้างจักโก้ล้างจนเซาหึ่นพุ่นน่ะเพราะมันเป็นผักกาดถือว่า มันขมแหมผักกาดหินคือบ้านเฮานี่ไหมครับ เฮาก็ล้างให้มันสะอาด ล้างแล้วก็เอามาคั่นน้ำหื้นมันออก ว่าแต่มันกินบ่ได้เด้ครับมันหื้น หื้นแห้งเด้ ช่วงเฮาก็ล้าง ซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ ครับบัดนี้ล้างก่อนเด้อครับเด้อ เอาบาดนี้ผมล้างมาแล้วบาดฮอดบทบาทปรุงครับผม
ให้มันลวงโลดมันค่อยนั่น
ปรุงบาดนี้น้ำเข้ามาผมบ่มีเด้ครับผมมีใส่น้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่าเด้ใส่น้ำเปล่า เอาเบิ่งบาดนี้มันสิเป็นจังไดสิกินได้บ่ครับกินได้ก็กินผมก็แจ้งผมว่าล่ะกินบ่ได้ เอาไปทิ่มตัวบ่ได้ซื้อเขามาตัว
เอาพ่อละพักสิเปื่อยครับ
เปิดบาด
ให้มันอยู่สั่นละดีแล้ว
ใส่บ่หลายครับใส่บ่หลาย ผมใส่บ่หลายน้ำใส่ส่ำนี้ผมก็ใส่เกลือโรยเกลือ
ยัง ถ้าคั่นส้มผักแล้วก็เขาจะกินของมา
โรยเกลือครับ
ถึงปลาทุกแล้ว
ผมก็บ่จักเด้นี่ครับนี่เพื่อผมเฮ็ดไปตามที่ว่า ผมคิดว่านะ
ไม่
ผมพอแล้ว
มาสิแล้วไง
ผมสิซิมมึงอยู่ ใส่จนมันนัวพุ่นละ มันบ่มีไผเฮ็ดอีหลี
ผักกาด
<laughs> มีอยู่นำกันมีแต่ผู้ชายเนาะ อยู่บ้านผมก็ว่าน้อยอยู่นะผู้ชายสิคั่นส้มผักเนาะ
คิดไปครับ
ผมว่านะ
บ่กินร้อนๆดอก
ผมก็บ่ค่อยเห็นเด้
หาตัน
ผู้ชาย
ทำแล้วกัน
คั่นส้มผักเอาบาดใส่อีกจักหน่อยผมว่าใส่เข้มหลายก็สิบ่แซ่บ นัวโพด
เออวันตัว
เพราะว่า แต่ขี้มือผมก็นัวพอแรงแล้วครับ ไอ้เราถามว่าเป็นไงล่ะคั่นล้างตีนดีบ่โอ้แม่นแล้วว่าล้างมือดีบ่ผมก็เลยว่าบ่ล่ะผมว่าใส่เกลือบุดอยู่มา เกลือบุดเหยียบเอาว่าซั่น บอกเพิ่น ห่วยว่าซั่นใครแน่อยู่ดอกมันใส่เกลือบอยู่ว่าซั่น <laughs> ว่าใครกูตีนเปล่าอยู่ยังว่าผมว่า นี่
มีก็ มีอยู่
ใส่แป้งนัวเด้อบาด
มันเปลี่ยนในครัวแม่ยังมื้อเช้ากับแปลว่ากินอยู่
นี่ โอมามิโอมามิครับโอมามิขาดบ่ได้ครับ
บ่แม่นเปลี่ยนบ่แม่นเปลี่ยนเขามาอันเฮ็ดแทนวันหยุดเรา
ก็แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่แต่ว่า
วันหยุดอีห่านึง
ขาดบ่ได้ผม บ่ใส่แต่นึ่งข้าว กับหม่า บ่ใส่แต่หม่าข้าวแหมเว้าผิดเนาะ
โอ้ยคันอันย้ายสิมาแทนนี่ใช่อยู่
บัดนี้เฮาเฮ็ดไปจักหน่อยเนาะเฮาก็สิซิมเบิ่งเด้อครับ
กับเขา มัน
แต่ว่านี่
มาเฮ็ดแทน 2-3 มื้อนี่
น้ำเปล่าเด้อครับนี่น้ำเปล่ามันบ่แม่นน้ำม่าข้าวบางคนเพิ่นใส่น้ำม่าข้าวที่จริงมันก็
เดี๋ยวเบิ่งอัน เทิงออฟฟิศเทิงอัน โอ้เทิงหยังมากินข้าวแตกตึ้มๆแต่กี้อยู่นั่นเฮ็ดบ่มีไผกิน
ต้องใส่ข้าวเหนียวครับนี่แต่ว่าผมบ่มีข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเจ้าเกาหลี
บ่อะไรมันอ๋อคันกูบ่กินดอก
ข้าวเจ้าเด้ครับนี่ สมคือกัน ขอให้มันนัวก็พอ
บ่รู้มันเป็นอีหยังกันมันมีเป็นเครือัญาติกัน
ค นบ่นัวบางเทื่อมันสิเสียบ่ผมก็บ่เข้าใจนะ
เว้ยนั่นไว้
เดี๋ยวผมซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งจักใบก่อน
เอามาเทศเดี๋ยวไว้ให้กัน แมวจรจัดอยู่นำมื้อนี้กินก็บ่มีแมวตัวใดกิน แมวมีอยู่แต่แมวบ่กิน
ผมว่าบ่ทันนัว ผมใส่อีกเด้ ใส่เกลืออีกมันว่าบ่ทันนัว
แต่ว่าแมวเขามาหาคนกินอยู่เสียอยู่ในตึกเสีย
ผมว่าบ่ทันนัวเนาะ
กินหัวปลากินอันแมวกินคนไทย
มันบ่ทันนัว ผมว่าคันมันนัวอยู่ ตอนเราซิมนี่ มันก็สิ พอดีกินนะผมว่า เอาเบิ่งผู้ชายคั่นส้มนี่ ไอ้เขาตัวใดครับผม ก็ต้องหัดเฮ็ดแหละ ถ้ากินแต่นำ คนอื่นก็บ่ได้ละครับผม เบิ่งบาดนี้ซิมเบิ่งซดน้ำบ่มันจังสิฮู้ ลองซดน้ำมึงวะ ขออีกจักหน่อยนะ มักเข้มไหม เอาบัดพ่อครับ เอาส่ำนี้ เอานัวส่ำนี้ผมมักนัวส่ำนี้อ่ะ ใส่ข้าวบัดนี้ ใส่ข้าว เพราะว่าบ่มีน้ำเข้ามาครับใส่ข้าวเข้าไป โอ้ยหมู่เห็นขั้นตอนการทำของข่อยหมู่สิกล้ากินบ่บัดนี้ ผมถามเนี่ยบัดนี้ <laughs> เนาะ สิเป็นหยังเนาะ ล้างอยู่มือก็ได้ไหม ไม่ขี้เดียดกันเถอะเว้ย เนาะ ล้างอยู่ไหม เก็บก็เก็บมาให้กินน่ะเนาะไปจมโอ้ยจักล้างบ่ล้างมือแบบว่าโอ้ย แต่จอมกุ้งก็ยังเฮ็ดส้มอยู่เด้อ อันนี้สิบ่ส้มบ่ เอาบาดนี้ แล้วแล้วเด้อพี่น้องบาดได้ เวลาบรรจุแล้วบาดนี้ เอาใส่ใน นั่นกระบอกเฮานะนี่3 มื้อก็ได้กิน โอ้ยเกินกว่านี้ คันเกินกว่านี้แปลว่าบ่เปลี่ยนในบาดนี้ <laughs> แปลว่าบ่เป็นส้มผักแล้วครับบาดนี้ จะเป็นแนวอื่นบาดนี้ ทิ่มแล้วบาดนี้ เขาก็จะบอกให้เฮาได้แล้วบาดนี้ โอ้ยว่าแล้วว่าได้บาดนี้เนาะ บ่ได้บ่ได้เฮาบ่ได้ ขออีกจักหน่อยซะ บ่นัววะ เลอะห้องอ้ายเพิ่นเบิดนะครับถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่ห้องอ้ายก็เจ้า ก็บ่มีหมู่ถ่ายมันเฮ็ดอยู่ผู้เดียวโอ้ยบ่มีหมู่เว้าเนาะ จักสิว่าจั่งใด เอาบาดนี้ เอาเวลามันจุแล้วบาด โอ้เกลือผมเอามาหลายเด้พี่ ใส่บ่หลายเด้อครับ ผมใส่บ่หลายนี่แป้งนัวผมก็ใส่ไป กันบ่พอผมก็ยังสิใส่อีกแป้งนัว ไอ้มัน ในเวลาบรรจุแล้วบรรจุบัด นี่ถัง ไปขอเพิ่นมาถัง เนาะ เอาใส่ เดี๋ยวผมหาจานห้องก่อนมันเปื้อนของอ้ายแล้ว มือ จาน เอาใส่นี่เนาะ นี่ กะละมังมันสิเปื้อนของอ้ายแล้วน้ำมันเหี่ยมันหกลง เกรงใจอ้ายแล้ว ปั๊บโอ้ยก่อนใหญ่กว่า เนาะ เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อบ่เปลี่ยนเด้อมึงไปสาดถิ่มเด้ ในเวลามันจุแล้วครับ คัก เลี่ยหอดมือ <laughs> ปั๊บ อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยมัน จังไดล่ะมันขึ้นฮอดบ้านเนาะ คันได้กินอิหยังคือจังอยู่บ้านเจ้าของนี่มันแซ่บเบิดล่ะผมว่านะ เนาะ ผมล้างสีน้ำเด้อครับสีน้ำ แต่ว่าผักมันอ่อนอีหลีเพราะว่ามันเพิ่ง เบิดหนาวเนาะครับเนาะโอ้ยห่วยๆๆเบิดบ่น้อพี่น้อง กะละมังหนึ่งกระปุกนี่จะได้ เบิดบ่เนาะใส่เบิดบ่เนาะ ต้องให้มันจังไดมันต้องเบิดต้องเบิดเด้ใส่ให้เบิด โอ้ยห้องอ้ายแล้วเปื้อนหมดล่ะ จ่มให้ข่อยเด้นี่ฟ้าวเฮ็ดก่อน <laughs> น่าสิว่าพ้อ เบิดคำสิเว้าเด้แล้ววะ ของมึงคือบ่ไปเฮ็ดสิว่าอีกยากอีกเด้ ยากยากยาก คันอยู่บ้านเฮามันบ่ยากเด้อครับผมภาชนะอิหยังมันก็ครบเนาะอยู่นี่มันบ่ครบหรอกครับ อยู่นี่ก็ตามมีตามเกิด ตามมีตามเกิดนะครับผม พอดีเด้อผมว่าอยู่ผมกะมาแล้วผมก็ยังว่า ผมกะมาแล้วก็ยังว่า เอาบัดนี้ ใส่น้ำเข้าไป โอ้ มันก็เทื่อแรกเนาะครับเด้อ ถูกผิดจั่งใดก็อย่าว่าผมเถาะ ผมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆครับนี่ล่ะไอ้ ความเป็นอยู่ในเกาหลีนะครับ แรงงาน คนขายแรงบ้านเฮานี่ล่ะ คนขายแรงครับก่อสร้างในเกาหลีใต้ มัน บางคนเพิ่นก็อยากรู้นะครับผู้เพิ่นรู้แล้วก็ อย่าว่าผมเถาะ ผมก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ บางคนเพิ่นผู้เพิ่นอยากมาแต่เพิ่นบ่ ได้มาเนาะ เพิ่นก็อยากรู้เด้ว่าเกาหลีมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ มันมีเด้ครับบัดนี้ พวกที่ว่ามาแล้วเนี่ยมัน <laughs> ก็บ่สมอยากมานะผมก็บ่ได้ว่าดอกครับ ผมก็บ่ได้ว่าให้ไผเด้อครับนี่เด้อ ก็ เดี๋ยวแต่สิคิดเอา คือว่าสิมาได้เนาะ แข่งกันเด้ แข่งกันสอบแข่งขันกัน เสียเงินเสียทองไปเท่าใด ผมก็บ่แม่นคนดีดอก <laughs> เอ้าแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ โอ้ย คักๆบัดนี้ เอ้า 3 มื้อมาว่ากันอีกเด้อบัดนี้เด้อ3 มื้อผมสิถ่ายให้เบิ่งอีก เอ้าแล้วล่ะบัดนี้เมี้ยนห้องให้อ้ายเรากันบัดนี้ เบิ่งเรื่องห้องละอ้ายเราเปื้อนเบิดบัดนี้ห้องเบิ่ง นี่ที่นอนเราอยู่นี่เด้อผมมาถ่าย <laughs> นี่ครับส้มผักที่ผมเฮ็ดนี่ส้มผักที่ผมเฮ็ดเป็นแล้ว กินไปแล้วครับตะกี้มันอยู่ผีเด้ ซิมเบิ่งแล้ว เดืออยู่ส่ำนี้ครับ พี่แบ่งไปให้พี่น้องกินคือเก่าครับ ขี้แตกนำกันครับถ้าว่าท้องเสียก็ท้องเสียนำกัน โอเคครับเดี๋ยวอันแบ่งส้มผักไปสู่พี่สู่น้องกินก่อนบัดนี้ แต่ว่าได้ปลามาเด้ครับมื้อนี้ผมไปใส่หม้องมาเด้นี่ ปลาครับแล้วอ้ายเพิ่นให้มาอ้ายเพิ่นให้มาไปพ้อคนไทยนำกันเพิ่นแบ่งมาครับ3ตัวเพิ่นให้มาครับปลาในครับ <laughs> โอ้คนไทยนี่อยู่ไสก็ฮักกันเนาะครับเนาะนี่ ส้มผักก็เป็นแล้วเดี๋ยวไปแบ่งไปให้พี่น้องคนไทยนำกันนำเฮาแรงงานไทยโอ้แซ่บหลายพี่น้องนี่ แซ่บหลายนี่ นี่ครับส้มผักเอานี่ละ ผมคั่นแล้วก็มาแบ่งพี่แบ่งน้องคนไทยนำกันกินนะครับนี่ นี่พระเอกซ่องผมคือเก่านี่ครับนี่ผู้เพิ่นที่ไปเป๊กอยู่ฮ้านไทยนั่นน่ะ เบิ่งมันกินให้พี่ให้น้องเบิ่งปั๊บเป็นไงครับรสชาติ
พอดีว่ะ
โอ้ยพอดีว่าซั่นนี่ กินหน่อยเป็นยาเด้ครับนี่กินหลายขี้ใส่สูงนี่
จำถุงบักเสียนนี่
โอ้คักกิมจิสู้บ่ได้พี่น้องนี่กิมจิ
เอาสดน้ำให้พี่น้องมึงดู
สดน้ำเลยครับ
สดน้ำให้พี่น้องมึงนี่เอาพี่
ไว้
สดน้
น้องเบิ่ง
ได้มักย่องไว้นั่นดอก
ำสดน้ำว่าซั่นเด้นี่
มาเอาสอนมาสดน้ำให้พี่น้องมึงดู
โอ้ยหน่อยมันบ่ได้เบ่งเด้ครับกันได้
ซ้ำถุงบักเสียนกินกับตำบักหุ่งแซ่บพักเลยนะ
นั่น
ว่าแล้วก็ปุ่มได้ก็คำนะ
ปั๊บนี่บ่าวท่านนะครับนี่
ยังสงสัยเห็นมั้ย
บ่าวท่านขาดแต่บักพริกปั๊บนี่
เป็นได้บัดนี้เอา
หมูดิบจูได้วะ
ได้นี่ครับนี่เมนูลาบหมู
สอนมาสดน้ำให้พี่น้องมึงดูเป็นได
<laughs> สอนบ่ปานไหนนะผมว่าทับพี่มันนั่งนะ โอ้แซ่บหลายบ่าวท่าน
โอ้โหตัวน้ำมีบ่เอ้ย มันเหรอยังไงบ้านนี่ โอ
สดน้ำสด้น้ำอีหลี แซ่บหลายจนสดน้ำ
ส้มผักนี่ยากเด้อ
ก็มันยังไงกันรถมัน
กินแล้วเสียวเมื่อเด้ เอา โอ้สงสัยเมาไปแล้วครับผม เนี่ย โอ้ย ผมเอาเมื่อเดียวว่าซั่นนี่ผมนี่มันเมาเบิดแล้ว
โอ้ยแซ่บไหม โอ้ยมองได้นี่
พักกันสดฮอดน้ำนี่
โอ้ยเห็นว่าสดน้ำเลยไหม
โอ้เบิ่งเนี่ยนี่ สดฮอดน้ำแหม
แซ่บอีหลีแซ่บเลยเนาะ
โอ้ย
ผักอีหยังเนี่ย
เอากับผักกาดไหม
ผักอันนั้นหรอบ่
อยู่จังซั่น
ผักกาดหินหรอบ่
ผักกาดหินเฮาน่ะ
แซ่บแซ่บน้ำอยู่กับบ่เหลือเนาะ
แซ่บ
โอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะโอ้ยเนาะย่องคักเนาะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
บ่แม่นย่องเด้อแซ่บอีหลีมันบ่นี่ใส่ตู้เย็น
สดน้ำเนาะ
อิหยังนอนนำกันตินี่ ห้องคือว่างหลายอยู่คือบ่นอนนำอยู่ไหนใส่ดากกันบ่อยู่ไหน โอ้ยเนาะ กินอยู่ครับ
เบิดแต่เมื่อคืนน่ะติ
นี่ไม่พี่แจ็คครับพี่แจ็คไอ้มกหน่อไม้คือเก่านะครับนี่ส้มผักแซ่บหลายว่าซั่นเนี่ยนี่แลบๆนี่
ทำอยู่
เอ้ยผู้เบิ่งโอ้กระดูกข้างดูเนี่ยเนาะ พวกมันบ่ได้ส้มย้อนส้มผักแล้วส้มย้อนนิ้วเลยนะครับนี่ นี่อันนี้กิมจิใหญ่บ่ใกล้ครับนี่กิมจิเกาหลีนี่ เอียงนี่ หมาเหมือนครับนี่ โอ้ย นี่ของผมโอ้ยหน้าตาน่ากินผมก็ทำหน้าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมใส่เกิบบูทอยู่ครับผมไม่ได้คั่นตีนเปล่าหรอกตัวนี้นะ <laughs> เกิบบูทใส่เกิบบูทอยู่ครับ
ฟาดเบิดดิฟาด
ฮะ
จานเดียวเบิดเลยดิเอาแผ่จานเดียวแผ่
ครับ กินคำใหญ่ๆให้พี่น้องมึงเนี่ย นี่ส้มผัก ที่ผมคั่นน่ะย่านหมู่ว่าใส่ยาพิษครับนี่ เขามากินแบบ บ่เก็บท้องบ่พี่น้อง ฝีมือผม <laughs> ขั้นแรกเป็นเซยพี่น้อง บ่เน่าบ่เน่า นี่อีกคำหนึ่งครับ ส้ม แซ่บหลาย